ว้าว ใครเป็นเมน Natalya ต้องดูคลิปนี้ หลุดสกินใหม่ Natalya โคตรเท่สกินใหม่ตีมีอวกาศ วิธีรับคูปองฟรีๆที่หลายคนยังไม่ทำ รีบทำด่วนได้ทุกสัปดาห์ และที่สำคัญกิจกรรมใหม่ที่ไม่มีวันเข้าเซิร์ฟไทยเพราะเป็นกิจกรรมฟรี ก่อนที่จะไปดูคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
แน่นอนนะเริ่มคลิปมาเนี่ยให้เรามาที่หน้าร้านค้าแนะนำของวันที่ 22 เดือน8นะฮะพี่ปักอัดคลิปตอนเช้าตรู่เลยโดยฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีลง2คลิปก็คือตอนเที่ยงกับตอนเย็นๆนั่นเองนะครับใครดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หมาด้วยนะเพราะพี่หมาจะมาลงคลิปทุกวันไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆก็จะมาบอกกล่าวกันนั่นเองก็มุมขวาล่างของวันนี้นะฮะมีแพ็คคัมภีร์ลด 50% มาอีกแล้วแพ็คคัมภีร์นี้เนี่ยจากราคา150 คูปองลดเหลือ 75 คูปองที่ 25 เล่มเท่านั้น ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะแพ็คสกินใหม่ Dragon Heal ของตัวไอทาชินะฮะมาแล้วนะทุกคนถ้ามันซื้อไอตัวสกินใหม่พร้อมกับตัวฮีโร่เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา 449 คูปองพูดเลยครับเดี๋ยวว่าแพงมากฮีโร่นี่ไม่ต้องไปซื้อด้วยคูปองหรอกมันแพงเกินถ้าใครคิดว่าพี่ปักครับตังค์ไม่พอที่จะซื้อมืออยู่ศูนย์คูปองเหมือนพี่ปักเนี่ยก็สามารถมาเติมสุ่มกันที่ร้าน Richman Shop ได้นะไปเติมที่ Richman Shop แล้วก็เอาตังค์มาสุ่มกันได้นะฮะเริ่มต้นที่ 5 คูปองอย่าลืมนะมีเกลืออยู่เยอะนะครับในหน้านี้เนี่ยการจะสุ่มอะไรก็ต้องคิดดีๆเด้อสายที่พี่ปักบอกว่าอย่าไปซื้อหน้านั้นเลย440 400 กว่าคูปองเนี่ยให้กดมาที่มุมขวานะฮะ Dragon Hear ทาชินะฮะตรงนี้ซึ่งราคาจริงๆของมันเนี่ยในสกินในระดับ limited ของตัวทาชิตัวนี้นะหรือว่าทาจิเนี่ยอยู่ที่ 299 คูปองเท่านั้นนี่คือราคาที่ไม่นับรวมฮีโร่เป็นอะไรที่ถูกมากประมาณ 300 คูปองอะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยจะไปซื้อฮีโร่อีกทำไม มาซื้อแค่ตัวสกินก็พอละมั้งแล้วว่าแน่นอนนะไอ้คุณผู้ชม <laughs> ทุกครั้งอะที่ไอ้คัมภีร์เนี่ยมันลดราคา 50% เนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรมใหม่ในหน้าร้านค้าวงแหวนอัญเชิญหัววงแหวนเวทมือปืนเข้ามาใหม่นั่นเองเพียง 30 คูปองแต่มันมีข้อดีอยู่ก็คือพิเศษนะฮะมันจะมีการการันตีไอ้มือปืนนะฮะไอ้มันจะเป็นกล่องรับมือปืนทุกๆการสุ่ม5ครั้งหรือว่าไอ้กดด้านขวาสีทองเนี่ยครั้งเดียวกดด้านซ้ายสีน้ำเงินเนี่ย5ครั้งประมาณนั้นนะทุกคนลุ้นรับแจ็คพอตสกินไวโอเลตนะฮะและฮายาเตะนะฮะครบเซตนั่นเองนะฮะไอ้นี่ย้ำว่ามันเป็นการันตีแต่มันเป็นการันตีประเภทที่ว่าลุ้นรับนั่นเองฮะทุกคนและอย่าลืมนะกิจกรรมนี้จัดถึงวันที่ 28ไม่ใช่22 จนถึงวันที่ 28 นี้เท่านั้นก็นี่คือหน้า skin ของรางวัลนะฮะพูดได้คำเดียวว่ามีเยอะอยู่นะ คือพี่ปักแอบ แปลกใจอยู่นิดหนึ่งอะทุกคนสังเกตดินี่คือ skin ไวโอเลตที่ค่อนข้างแพงนะฮะค่อนข้างที่มีราคาเลยแหละเพราะมันเป็น skin collab ระหว่าง RoV XHOK นั่นเองนะฮะแต่ก่อนอื่นจะไปพูดสิ่งนั้นเนี่ยก็มาดูกันก่อนนะฮะว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยนี่คือเปอร์เซ็นต์การออกนะทุกคนจะเห็นนะฮะว่าพิเศษรับกล่องการันตีมือปืนทุกๆการเล่น 5 ครั้ง และมี skin ถาวรหรือว่ากล่องการันตีมือปืน 1.42% แล้วมีปืนเนี่ยไอ้มือปืนไอ้ปืนใหญ่เนี่ยที่ใช้ในการแลก skin ถาวรเนี่ยอยู่ที่ 36.4% ซึ่งพี่ปักต้องขอบอกเลยว่า skin นี้เนี่ยสามารถได้ฟรีได้ด้วย เพราะถ้าใครมีไอ้คัมภีร์เหลือเยอะเนี่ยโคตรแม่งโคตรคุ้มอ่ะทุกคนขออนุญาตพูดหยาบนะมันคุ้มจริงๆ เพราะถ้าเรามาดูที่หน้าแรกของรางวัลเนี่ยไอเนี่ยวงเวทแหวนมือปืนคือมันใช้น้อยมากอ่ะทุกคนลองดูดิ skin ไวโอเลตที่เราซื้อถ้าจะไม่ผิด799 คูปองหรือเปล่า มันใช้แค่ 25 มือปืนเองทุกคนดูไอ้ที่ปืนใหญ่เนี่ยมันใช้แค่ 25อ่ะ20 25 อันก็ของไวโอเลตอีกหนึ่งตัว คือเป็นอะไรที่แม่งน้อยมากๆทุกคน และโดยฉะนั้นเนี่ยใครที่มีประมาณ 1,000 เล่มอ่ะการันตีเลยเหมากระดานนี้ฮะ <laughs> คือมันได้แน่นอนนะฮะ เฮ้ยใครอย่าลืมนะฮะทุกๆวันจนถึงวันที่ 26 เนี่ยอย่าลืมมารับกระบวนท่าเพิ่มด้วยนะฮะนี่ปราณสัตว์ป่านั่นเองไป login รับนั่นเองนะฮะแต่พี่ปักเองก็ยังไม่ได้ skin เลยอ่ะทุกคนใครได้ skin แล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิของอินโนสเกะตัวเนี้ยเออพี่ปักยังไม่ได้เลยดูดินี่ยังขาดอีกประมาณแบบมโหฬารมโหรีเลยนะฮะทุกคน <laughs> คือใครที่ยังมีปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่ 1 2 3 และ 4 เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันน้อย อยากจะเอาไปใส่อยากได้ skin อ่ะพวกสูส่วนพี่ปักถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาถามนะฮะอย่างเช่นพี่ปักครับผมขาดปราณนี้ปราณนี้ ถ้าพี่ปักตอบแสดงว่าพี่ปักมีโค้ดให้แต่ถ้าไม่ได้ตอบก็คือ ไม่มีโค้ดให้นะทุกคนเพราะว่าพอมันแจกไปเยอะๆโค้ดมันก็ไม่ได้มีเหลือขนาดนั้นเข้าใจใช่ปะเออนึกภาพออกกันด้วยเนาะก็วันนี้มาสู่กิจกรรมใหม่นะฮะหรือว่า skin ใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทย มาที่เพจนี้นะฮะเพจ NOXAOV New นั่นเองนะฮะบอกว่า New Skin ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยจะเป็น skin ของ Natalya เวียดนามตามรูปนี้เลย ก็จะเป็น skin ในเซตของเวียดนามนั่นเองนะฮะ Natalya จะมาในรูปของสีชมพูหวานแหวว แล้วก็เหมือนมีบอลคล้ายๆบอลโบลิ่งอ่ะทุกคนที่ใช้ในการยิงพลังงานแสงอะไรของ Natalya เขานี่แหละ และอีกเพจหนึ่ง AOV New นะฮะบอกว่า skin Natalya นี้เนี่ยแน่นอนฮะการันตีเลยว่าเป็นชุดประจำชาติของเวียดนาม และอีกเพจก็ยังบอกอีกว่า Dark Demon AOV นะเขาบอกว่านี่แหละโดยพื้นฐานแล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเออไม่ใช่ตกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมของคนไทยที่มีชื่อเสียงในการเต้นรำนั่นเองนะฮะก็เอาง่ายๆนะฮะมันจะมาจากเวียดนามนั่นเอง ถ้าเราดูจากภาพนี้เนี่ยเซต skin เวียดนามปกติมันจะมีอยู่ 4 skin หลักด้านซ้ายนะก็จะมีอิลูเมีย มีเขาเรียกอะไรดอเรียลมีวอลคาร์ดแล้วก็ที่มาล่าสุดเลยนะก็จะเป็นของน้องลาวิลนั่นเองนะแล้วก็ด้านขวานี่กำลังจะมานะก็คือ skin ไอตัวเวียดนามของน้อง Natalya นั่นเองนะฮะและถ้าเราเลื่อนมาเนี่ยทางเพจ AOV New เนี่ยก็ยังบอกด้วยนะฮะว่ามี skin ใหม่ที่กำลังจะตามมาคือ skin ของตีมี่นั่นเองนะฮะตีมี่ชุดอวกาศ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการการันตีนะฮะว่ามันจะมาแน่นอน เพราะว่าจากภาพแล้วน่าจะดูเหมือนการตัดต่อนะทุกคน แต่มันก็มีโอกาสนะฮะการตัดต่อแนวนี้เนี่ยส่วนมากจะตัดมาจากภาพจริงๆนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่ากิจกรรมใหม่กำลังจะเข้ามา เตรียมคูปองไว้ด้วย skin ใหม่มากิจกรรมใหม่มาแน่นอนจีไม่แจกหรอกฮะ skin พวกนี้เนี่ยอีกทั้งแน่นอนฮะ Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์ไว้ทุกสัปดาห์หลายคนก็ถามว่าพี่ปักครับ บางคนเนี่ยเขาไปเอาคูปองมาจากไหน ผมเห็นเพื่อนได้คูปองคอมเมนต์มาหลายคลิปเลยที่จริงพี่ปักทำไปหลายรอบแล้วนะฮะเพื่ออธิบายให้ทุกคนเข้ามาที่ข้อความของ Garena RoV นะฮะเขาจะสอนไว้ว่ากิจกรรมแจก
แจกฟรี 2,000 คูปองทุก สัปดาห์ มีคอนเทนต์ ROV สุดปัง แค่โพสต์คอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียตัวเอง
2,000 คูปองเนี่ย จะแจกทุกสัปดาห์ซึ่งคอนเทนต์ของเขาเนี่ยง่ายมากนะฮะก็จะมีการแจกอยู่
โซเชียลมีเดีย ใดก็ได้ มาสาธิต
3 รางวัลใหญ่ๆ ก็จะเป็น
ระบุ Open ID
งานวาดเนี่ย 100 รางไม่ 1 รางวัล
และติดแท็กช็อตเด็ด ROV
งานที่เป็นมีมนะฮะ 500 บาท
ในแคปชั่น วิดีโอนี้
500 คูปองเนี่ย 1รางวัล
รูปแบบใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ
รางวัลชมเชยก็คือ
มีม
250 คูปองเนี่ย 2 รางวัลนะฮะคอนเทนต์เนี่ยมันง่ายมากๆก็คือ
หรือ ก็ได้ ได้รับคะแนนจากทีมงานมากที่สุดแต่ละประเภท
วาดทำมีมแล้วก็ที่สำคัญนะชมเชยเนี่ยอาจจะเป็นประเภทคอนเทนต์ของคลิป
รับไปเลยท่านละ 500 คูปอง
หรือว่าอะไรพวกนี้แหละที่เป็นคอนเทนต์นะทุกคน
และยังมีรางวัลชมเชยอีกท่านละ
ซึ่งลงแล้วเราอย่าลืมนะฮะใส่
250 คูปอง สำหรับคอนเทนต์ประเภทใดก็ได้
ไอตัว Open ID เราด้วยนะฮะในภาพนั้นหรือว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ย
ในรายการ รวม 2,000 คูปองทุกสัปดาห์
พร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยนะช็อตเด็ด
อย่าลืมมาติดแฮชแท็กช็อตเด็ด ROV
ROV ในแคปชั่นและที่สำคัญนะฮะ
ทีมงานรอแจกของรางวัลอยู่
การร่วมกิจกรรมเนี่ยมันร่วมกิจกรรมมาสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 8 แล้ว ใครที่ร่วมทุกสัปดาห์เนี่ยพี่ปักต้องขอบอกว่าโชคดีนะฮะพอมันได้สัปดาห์ละประมาณ 500 250เนี่ยคือ GM เขาไม่ได้บังคับนะทุกคนว่าเราสามารถทำได้แค่รูปรูปเดียวหรือว่าทำได้ครั้งเดียวโดยฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นั้นๆเราอาจจะลงรูปเราอาจจะลงมีมเราอาจจะลงคอนเทนต์เพื่อได้ครบทุกอย่างมันรวมทีเดียวสัปดาห์เดียวสัปดาห์เดียว 2,000 คูปองเลยนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบถ้าพวกเองเล่นกันนะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มแต่พี่พักมีเวลาเนี่ยพี่พักเล่นเล่วะทุกคนซึ่งนี่คือภาพช็อตเด็ด ROV ของผู้ประกาศชัยชนะนะฮะสัปดาห์ล่าสุด วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 เดือน 8 นั่นเองนะฮะก็จะเป็นงานวาดงานมีมประมาณนั้นเลยทุกคนก็มันก็ไม่ได้ทำยากทุกคนก็ลองไปทำกันได้นะใครมี iPad อะไรแบบเนี้ยถ้าตามภาพนี้เนี่ยก็โคตรสนุกเลยคือกิจกรรมที่จีนไม่น่าจะเอาเข้าไทยนะฮะเป็นกิจกรรมของวงล้อสุ่มลอตเตอรี่นั่นเองนะฮะจะเป็นการสุ่มด้วยพวกคูปองอะไรพวกนี้แหละมั้งทุกคน ซึ่งการสุ่มเนี่ยเป็นการการันตีอ่ะ เป็นการการันตีว่าภาพสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเห็นนะฮะมันจะมีหน้าของ 5 รูป 10 รูป 15 20 25 อยู่ ซึ่ง15 20 25 พี่ปักคิดว่าเมื่อครบแต่ละรูปเนี่ยน่าจะไปเปิดรับตัว skin หรือว่าฮีโร่หรือว่าของอะไรแบบถาวรถาวรได้นั่นเองนะฮะมันจะมีล็อกไว้ว่าที่กี่รูปเนี่ยมันถึงจะได้ประมาณนั้นเลยทุกคน กิจกรรมแนวนี้ GM เคยเอาเข้าไทยไหมถ้าถามว่าเคยเข้าไหมมันก็จะเข้าเป็นประเภทที่ว่า มันขึ้นเป็นลำดับอะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ย GM ไม่น่าจะเข้าง่ายๆกิจกรรมประเภทนี้เมื่อตะกี้ทุกคนนะโอ้โน <laughs> ซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ปักขอลาไปด้วยไอตัวเซนอิสึตัวผมสีทองทองโอ้โหมันดูสันสวยแบบกินสเปคโทรศัพท์กินสเปคคอมกูจริงๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบใจถูกไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่ปักไปอ่านคอมเมนต์ชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆหมวบๆจ้าบ๊ายบายจ้าไปเลี้ยวไปเลี้ยว